ไม่รู้นะเขินผมใหม่ เฮ้ย ไปส่งแฟด
เจ๊มาบอกให้กางเกงยิ้มหน่อย
อะไรนะ
อะไรนะ
เจ๊มึงเกิน
บอกให้กางเกงยิ้มหน่อยกางเกงสวย
อีพอด
ให้กางเกงยิ้ม
อีพอด เออจะถ่ายรูปแบบเขา
เจมส์ทำท่าสายลับเชนหน่อยดิ
ทำไม
พี่ป๋อทำไมพี่ป๋อ
เจมส์เจมส์ถ่ายรูป
กล้องนี้ก็ได้กล้องนี้กล้องนี้กล้องนี้กล้องกล้องบูมเนี่ยก็ได้ค่ะ
หนึ่งสองสาม
ใส่เผื่อแม่ใบหนึง
ดีแล้วดีแล้วแล้ว
ส่ง
ไงนะไงนะสายแล้ว
สายรับเชน
สายลับเชนตกลงคนไหนเป็นสายลับ ลูกเป็นใช่ไหม
เจ้าบูม
ลูกเป็นใช่ไหม
ทำทำเสียงหล่อด้วย
เออ เออ
ทำเสียงด้วยทำเสียงด้วยเจมส์
พ่อต้องทำอย่างนี้พ่อ
อย่าอย่า
เดี๋ยวเจมส์อย่าเพิ่งไปไหนไปไหน
บายบาย
แป๊บนึงนะ
รอยืนออกมานะ
สั่งข้าว